ครับ มาตั้งไว้ลูก
หมูป่า
อืม
หมูป่า อันไหนอีก
แล้วก็ธูปลูก จุดธูปให้มันติดสาม
ไปดูหมู ไปดู
ติดหรือยังลูก
ไม่ทำอะไรอ่ะ แม่เอาเอาอยากจะเอาด้วยอันเนี้ย
ก็จะ อืมเอาไหม
สาธุ สาธุก่อนลูก สาธุก่อน สาธุ นู่น หันหน้าไป สาธุ
ขออันเดียว
อันเดียวอันเดียว
อันเดียวจ้าจ้าจ้าอันเดียวมันก็เป็นสามเอาเดิม
อืม มานั่ง
วางก่อนลูกวางดอกไม้ก่อน
หนูแอบเอาอีก
มานั่ง
หนูเอาอีก
วางดีๆ
อะไรนะลูก
เอาอีกอันนี้
สาธุก่อนก็วาง
จะเอาอีกจะจุดอีก
สาธุก่อน
ฮะ
ของตัวเองสาธุ
อืม
สาธุก่อนกราบก่อนลูกกราบก่อนกราบพระก่อน
ก่อนแล้วก็วางสาธุ มาวางกับแม่ตรงนี้มา
โอเคฮะ
วางตรงนี้
ตรงนี้มันก็มีที่วาง
คร
ก็อยากัวางสองแม่
บ
ขอยัง
ลูกอะ
ครับ
ขอยังอ่ะแม่ ขอหน่อย